เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว คราวที่แล้วนี่พูดถึง เมื่ออุปติสสะและโกริตะเนี่ย อยากจะให้ อาจารย์เจ้าสำนัก ของปริพาชกก็คือ สนชัย สนชัยปริพาชกเนี่ยอยากจะให้ไปเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกัน เผื่อว่า สัญชัยปริพาชกคือว่าอาจารย์ของตัวเองณขณะนั้นน่ะ ถ้ามีวาสนา ก็จะได้รู้แจ้งแทงตลอด แทงตลอดกับ พระธรรมของพระพุทธองค์แล้วก็จะได้สำเร็จเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล หรือมากยิ่งไปกว่านั้น มีความปรารถนาอย่างนั้นก็ชักชวน สอง สองรอบสามรอบไม่ใช่แค่นั้นนะสองร้อยถึงสามร้อยครั้ง <laughs> อ่า เป็นร้อยร้อยครั้งก็แล้วกัน สัญชัยปริพาชกก็หัวเด็ดตีนขาดไม่ไป เจ้าทั้งสองไปกันเถอะ พูดถึงเปรียบเทียบว่าเอา คนที่มี ปัญญา กับคนที่ไม่มีปัญญา อะไรมีมากกว่ากันล่ะ อุปติสสะก็ตอบว่าโอ้คนมีปัญญาจะมีสักเท่าไหร่กันเชียว คนที่ไม่มีปัญญาย่อมมีมากกว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงไปเถิด เราจะนั่งรอคน ไม่มีปัญญาอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะง่ายๆว่าแล้วก็ ทั้งสองก็พาบริวารไปทั้งสอง ร้อยห้าสิบคนด้วยกันนะที่เป็นผู้ที่ เคารพเลื่อมใสติดตาม อุปติสสะแล้วก็โกริตะเนี่ย เอาไปสองร้อยห้าสิบคนก็ยังเหลืออยู่ที่สำนักสองร้อยห้าสิบคนในขณะนั้น พระพุทธองค์ก็กำลังทรง ตรัสธรรมเทศนาอยู่ท่ามกลาง จตุบริษัท นะ ก็แสดงว่าตอนนั้น มี ภิกษุณีเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเกิดขึ้นตอนช่วงไหนนี่ยังไม่ได้กล่าวถึงเลยนะ ยังไม่ได้กล่าวถึงว่าบวชภิกษุณีคนแรกนี่เป็นใคร อันนี้เขากล่าวแค่ตอนนี้ก่อนกล่าวกล่าวมาโดโดด้วนๆเลยว่า เป็นทางของพระพุทธองค์ที่เสด็จไปอย่างนี้เป็นแนวทางของพระพุทธองค์ที่ ประสบอย่างนี้ที่ ได้เทศนาโปรดใครโปรดใครอย่างนี้ก่อนนะ ส่วนเรื่องภิกษุณีนั้น ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ พระอานนท์เนี่ย ไปกราบทูลขอให้บวชให้พระพระแม่น้านาง ก็คือนางสุชา สุชาบดี บวชให้เป็นภิกษุณี นะอันนั้นเรื่องราวนั้นไว้ค่อยค่อยรู้กันทีหลังก็แล้วกัน ตอนนี้เรามารู้ตอน ของพระพุทธองค์ล้วนๆ ก็ตรัสกับพระพระภิกษุทั้งหลายว่า โนนเนี่ยเมื่อเมื่อพระองค์ทรงแลเห็นอุปติสสะและโกริตะ พาปริพาชกมา พา บริวารมาสองร้อยห้าสิบคนพามาก็ ตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าโน่นเนี่ยภิกษุทั้งหลาย อ่าสองคนที่มานั่นคืออุปติสสะและก็โกริตะปริพาชก ซึ่งเป็นคู่เอกอัครสาวกของเรา เป็นเอกอัครสาวกของเรา เมื่อมาถึงแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง ในจตุ ในอริยสัจสี่พอสังเขป ก็ ยังให้สองร้อยห้าสิบคนปริพาชกบริวารน่ะ สองร้อยห้าสิบคนนั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยสองร้อยห้าสิบคนนั่นนะ เว้นไว้แต่อุปติสสะและโกริตะ ไม่สำเร็จนะไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ มีปัญหา ถามว่า เอ้า ทำไมอัครสาวก จึงไม่สำเร็จโดยพลัน ก็มีคำตอบว่าเพราะ เพราะว่า อุปติสสะและ โกริตะเนี่ย มีภูมิปัญญาอันมาก มีภูมิความรู้มีปัญญาอันมากกว้าง กว้างไกลเพราะว่าเรียนรู้ศาสตร์ครบทุกศาสตร์แล้วอะนะ ความรู้ก็เยอะ ก็ต้องใช้ ความคิดความครุ่นคิดตรึกตรองลังเลสงสัย เขาเรียกว่าลังเลสงสัยอยู่ก็จืดตรึกตรึกตรึกตรองพิจารณาดู ขนตาก็คอยจะจะหลุดเข้าตา <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงทีเนี้ยอ๋อ <laughs> ก็เป็นคำแก้อย่างนี้ บวชมาได้เจ็ดวัน พระโมคคัลลานะก็ สำเร็จเป็น พระอรหันต์ เมื่อบวชแล้วเนี่ย พระโมคคัลลานะ เอ่อ แล้วก็ตั้งชื่อนะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อนามจาก จากอุปติสสะและโกริตะเมื่อเมื่อ เมื่อบวชให้แล้วเนี่ย เออลืมไป ข้ามตอนที่ว่า พระพุทธองค์บวชให้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านเนี่ย เป็นอรหันต์สองร้อยห้าสิบและอีกสองท่าน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองที่ไม่ใช่ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสอง พระพุทธองค์ทรงทราบว่า ปริพาชกทั้งสองร้อยห้าสิบนั้น สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็เหยียดทักษิณหัตถ์ขึ้นไป แล้วก็บอกว่าเอถะ ภิกขโว กล่าวเพียงเท่านี้ หนวด เคราและเกศา ของ ทั้งหมดนั่นน่ะ ของปริพาชกทั้งหมดนั้นหลุด ล่วงหายไปเลย แล้ว มีผ้าจีวร อัฐบริขารอันเป็นทิพย์ เลื่อนลอยมาจากนภาอากาศ มาสวมทรงองค์ของ พระ อุปติสสะและก็โมคคัลลาและก็อุและโกริตะ สำเร็จเป็นพระภิกษุสงฆ์สำเร็จการอุปสมบทในครั้งนั้นแล้วก็ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อนามของอุปติสสะและก็พระโมคคัลลานะว่า ตามสกุลเดิมของมารดาก็คืออุปติสสะนี่เกิดจากโมคคัลลี นางสารีพรามณีก็ตั้งชื่อให้เป็นสารีบุตร ส่วนอุปติสสะนี่เป็นลูกของนางโมคคัลลีก็ตั้งชื่อให้เป็นโมคคัลลานะ ก็ได้มีชื่อใหม่เป็นชื่อสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บวชได้เจ็ดวันแล้วอ่ะนะบวชได้เจ็ดวันแล้วจึง พระโมคคัลลานะจึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อบวชแล้วก็ปลีกหลีกเล้นตัวไปอยู่ในป่า แต่เพียงผู้เดียวใกล้เมือง กัลลวคาม กัลลวาลคามในตำบลแว่นแคว้น ราชดรมคธราชนั้นอยู่ที่เมืองที่มคธ เมื่อเมื่อปฏิบัติแล้วเกิด มีอาการ ถินนมิทะก็คือง่วงเหงาหาวหาวนอนซึมเศร้า <laughs> ซึมง่วงมากอย่างมากเลยพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยญาณว่าอ๋อตอนนี้ พระโมคคัลลานะกำลังง่วงก็เสด็จ ไปด้วย ปาฏิหาริย์ ไปปรากฏกายอยู่ตรงหน้าของพระโมคคัลลานะเพื่อจะทำกระทำความง่วงเหงาหาวนอนให้หายไป ในสมัยเรียนนั้นมีการบอกวิธี ของพระโมคคัลลานะนะว่า ทำอย่างไรจึงจะ หายง่วงอย่างเงี้ยนะ ถ้าเธอหายง่วงเธอก็ย้อนหูเออเธอเธอง่วงเธอก็ย้อนหู ขยี้ตา เอาน้ำล้างหน้า แต่ไอ้ที่เขาพูดกันเราไม่เล่น <laughs> เราไม่เล่นวิธีแก้ง่วงที่ดีที่สุดเราไม่เล่น เราเล่นเฉพาะแค่ เรากล่าวเฉพาะแค่ คำของพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน แล้วก็ ให้ ธาตุกรรมกรรมฐานสี่ให้พิจารณาธาตุกรรมฐานสี่ ก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเอง ธาตุที่แข็งแข็งก็เป็นดินธาตุดินก็คือธาตุแข็งแข็งก็มีอะไร เล็บฟัน กระดูก เนี่ย ส่วนของเหลวก็เป็นธาตุน้ำธาตุลมอะไรก็ว่ากันไปนะ นั่นก็คือ เมื่อ พระโมคคัลลานะได้พิจารณาตามญาณของพระองค์ ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเวลานั้นเลยนะ ได้เจ็ดวันพอดี สำเร็จเป็นพระอรหันต์คือพระโมคคัลลานะอ้าวตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วส่วนสารีบุตรนั้นใช้เวลากึ่งเดือนนะใช้เวลากึ่งเดือนจึงสำเร็จเป็นพระสาเป็นพระอรหันต์แต่ว่าสำเร็จด้วยอย่างไรไว้คอยมาติดตามกันในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร